สวัสดีครับผม Turbo นะครับ คลิปนี้พามาดูนิสสัน Kicks ตัว Autech นะครับ สีขาวหลังคาดำคันนี้นะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ LED กระจังหน้านะครับ ตัว V นะครับ แล้วก็สีดำตัดเงิน ตรงนี้ตำแหน่งกล้องรอบคันนะครับ กล้อง 310 องศาด้านหน้า ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นแม็กมาจากโรงงานเลยก็คือตัวแต่งนะครับ แม็กสีดำนะครับ แบบนี้เลย ซุ้มล้อนะครับ กาบประตู ตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างก็จะมีกล้องรอบคันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวแต่งด้านท้ายนะครับ สังเกตดูจะมีสปอยเลอร์นะครับ ก็คือมาให้กับรถนะครับ ด้านท้ายนะครับ สวยๆเลย ตรงนี้ที่ฉีดน้ำฝนนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ฉีดน้ำฝน ตรงนี้กล้องมองภาพด้านหลังนะครับทำงานร่วมกับกระจกมองหลังนะครับ อัจฉริยะนะครับ ตรงนี้ ด้านท้ายนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ 4ตำแหน่งนะครับ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ อยู่ตรงนี้ด้านหลัง มาตรฐานความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ ทั้งคัน นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีกล้องนะครับ อยู่นี้ตัวหนึ่ง หลังคาดำนะครับ เนี่ยก็จะดำขึ้นไปเลย นี่นะครับ หลังคาดำราวสีเงินนะครับ เดิมๆนะครับคันนี้ ภายในนะครับ แผงประตู ตรงนี้โลโก้ Kicks นะครับ ตัด piano black สีดำนะครับ เงาๆ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ ตรงนี้ก็กระจกนะครับ ปรับกระจกขึ้นลงนะครับ มองข้างเบาะหนัง two-tone นะครับ จะเป็นสีดำตัดน้ำเงินนะครับ เดินด้ายสีน้ำเงิน ตรงนี้ เปิดกระโปรงหน้านะครับ เปิดฝาถังน้ำมัน ตรงนี้ปรับสูงนะครับ ไฟสูงต่ำนะครับ แล้วก็ลื่นไถลปิดเปิดได้ ตรงนี้ไฟ ambient light นะครับ หลายสีพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ระบบล็อกความเร็วนะครับ กดตรงนี้ล็อกความเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับ ตั้งเรดาร์ของเขานะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเซตนะครับ ปุ่ม cancel ตรงนี้ลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียง หน้าจอนะครับ เรือนไมล์พร้อม TFT 7 นิ้วนะครับ นี่ จอสี 7 นิ้วนะครับ ด้านซ้าย ตรงนี้นะครับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto 8 นิ้วนะครับ แบบนี้ Air Auto ตรงนี้ Wireless Charge นะครับ ไม่ใช่ครับ สายนะครับ ช่องจ่ายไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Wireless Charge นะครับ นี่ Wireless Charge ตรงนี้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า เบรก Auto Hold ใช้งานง่ายครับ ตรงนี้ปุ่ม Start รถ ปุ่มชาร์จ EV นะครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เลือกโหมดได้ 3 แบบนะครับ การขับขี่ สีดำ Piano Black นะครับ ตรงนี้ เกียร์ไฟฟ้านะครับแบบนี้ ตำแหน่งคอนโซลนะครับ นี่เป็นหนังนะครับ นุ่มๆ ตรงนี้ กระจกมองหลังอัจฉริยะนะครับ แค่ดันเข้ามานะครับ ก็จะเห็นเลย ตรงนี้เซ็นเซอร์นะครับ ตัวจับด้านหน้านะครับ ตรงนี้ไฟเก่งนะครับ ส่องสว่าง แถว2นะครับ แผงประตู โลโก้ Kicks นะครับ พร้อม Piano Black สีดำ ตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับ เป็นหนัง แถว2นั่งได้นะครับ สบายๆนะครับ เบาะ two-tone เหมือนเดิม นี่นะครับ ตรงนี้ช่องจ่ายไฟ2ตำแหน่งนะครับ มุมมองการขับขี่นะครับ หน้าขับนะครับ มาตรฐานความปลอดภัยครบครัน มาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ ฝาท้ายนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นผ้ายางนะครับ มากับรถนะครับ แท้นะครับ เปิดไป อันนี้จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ แบบนี้นะครับ ชุดปะยางฉุกเฉินใช้งานง่ายครับ ตรงนี้ พับเบาะ40นะครับ พร้อมเบาะเด็กนะครับ ตรงนี้ก็เบาะเด็กนะครับ ISOFIX พับเบาะ60นะครับ ฝั่งนี้ แยกพับอิสระนะครับ 40 60สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ทักมาสอบถามรายละเอียดพูดคุยได้เลยนะครับ ที่เพจนี้นะครับนิสสันป้ายแดงนะครับ แล้วก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ